โอ้ย
โอ้โหไม่นั่งบนหัวกูเลยล่ะนั่งอย่างนี้นี่ ไปคนระดับกันมึงไปนั่งพื้นนู่น
โอ้ย
ยัง
แล้วกูทำไงต่อวะเนี่ย
โอ้โห เพื่อนอย่ามาปลอมนี่หว่า
เฮ้ย ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
เสร็จแล้ว
รอไป
กูเห็นเมื่อกี้ โอ้อำดิ ฝนตก ต้องตลอดชุดขาวตลอดเลย
ตกดีกว่า
ตกดิ ดูนะแดดออกมั้งล่ะ
โอ้ คืนมันแดดออกเลยล่ะ โง่หวะเนี่ยโอ้ยโง่หวะเนี่ย ชีวิตผมมันถอดผ้าออก
ทำไม
มันร้อน
ว่าแล้วมึงคนอยู่ตั้งนาน วัดเข้าได้ไหมเนี่ย มึงก็เลือกลูกบอลไม่ได้ทำไมเลือกลูกบอลไม่ได้วะ
จะดูไหมเนี่ย
อ๋อนี่ มึงจะมาเก๊กอะไรมากมาย ไม่เข้าใจ เอายัง
กูรอตั้งนานแล้วเนี่ยยอมแพ้ตั้งนานแล้ว
สนามจะแข่งสนามไหน
โอ้แล้วแต่เฮ้ยกูก็แพ้อยู่ดี ยังไงกูก็แพ้อยู่แล้ว
แคมป์นูล่ะ
ใช่ไหม โอ้
เอาเลยตามสบาย นั่งกันนั่งกันผิดข้าง ลองสูตรเดิมก่อนดีกว่าเพราะเผื่อผิดพลาดจะได้ปรับปรุงแก้ไขได้ บวกคุณบาไปนี่ โคตร เดือดล่า นอน ครับน่าจะเรื่องแทนเดือโคตร โอดีทีซิโนบาวขาวนี่ โอ้ยสูตรนี้เจ๋งจริง โก้ น่าจะทำตรงนี้ ไม่เอาไม่ลง ตัวสุดท้ายก็ได้